โอ้โหดูครับนี่เครื่องตัดหญ้าน้ำมันผมไม่ค่อยได้ใช้เลยก็อย่างที่เคยบอกอยู่บ่อยๆครับปกติที่ผมหยิบมาใช้บ่อยๆแล้วก็จะเป็นเครื่องตัดหญ้าแบตเตอรี่ไร้สายนะครับส่วนเครื่องตัดหญ้าน้ำมันเนี่ยเอาผ้าคลุมไว้เฉยๆดูสนงสนิมเริ่มมาแล้วคลิปนี้จะมาถึงคิวของการทดสอบใบมีดตัดหญ้าตัวใหม่ครับของโกดากอนตัวนี้เคยลงคลิปรีวิวรายละเอียดไปแล้วนะซึ่งวันนี้โอกาสเหมาะครับจะมาทดสอบใช้งานตัดหญ้าเขาดูนะครับผม โอ้โหเสียงวิงวังก้องกังวานดีเหลือเกินครับโกดากอนตัวนี้เหล็ก เอส เค ห้า นะครับเด้ตัวนี้จะเป็นขนาดใบเส้นผ่าศูนย์กลางสิบนิ้วนะครับคือเอาจริงๆป่ะสำหรับใบเนี้ยใบสามแฉกสิบนิ้วตัวนี้ผมตั้งใจว่าจะสั่งมาใช้งานกับเครื่องตัดหญ้าแบตเตอรี่ไร้สายของทันสุตัวนี้นะครับผมสำหรับตัวนี้มันสามารถใช้ใบได้ถึงสิบนิ้วเลยนะครับแต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวคลิปนี้เราเอามาทดสอบกับเครื่องตัดหญ้าน้ำมันดูก่อนเดี๋ยวมีโอกาสครั้งต่อไปค่อยมาทดสอบกับเจ้าทันสุตัวนี้ครับเพราะว่าปกติแล้วเครื่องตัดหญ้าน้ำมันที่บ้านผมอ่ะผมจะใช้ใบตัดหญ้าอยู่ที่สิบสองนิ้วกับสิบสี่นิ้วนะครับก่อนอื่นก็จะมาถอดใบ ตัวนี้ออกก่อนนะครับผม ตัวนี้ถ้าผมจำไม่ผิดรู้สึกว่าจะเป็นสิบสี่นิ้วมั้งนะ เออตัวนี้เพราะที่บ้านมีหลายใบครับจำไม่ค่อยได้ครับ อ่ะตัวนี้ออก เอาเจ้าโกดากอน เอส เค ห้า ตัวนี้ใส่ลงไปเลยครับผมแผ่นประกับใส่ลงไปตัวหนังสือครับจะหันขึ้นหันลงนี่ก็สุดแท้แต่นะเพราะว่าสามารถใช้ได้ทั้งสองหน้าเลยกับหน้าใช้ได้ทั้งหน้า A หน้า B เลยนะครับผมใส่ตัวนี้ลงไปนะครับผม ไขน็อตไว้นะผม สำหรับเครื่องตัดหญ้าน้ำมันก็สุดแท้แต่นะแต่โดยส่วนตัวผมมองว่าสิบนิ้วกับเครื่องตัดหญ้าน้ำมันมัน เล็กไปนิดนึง <laughs> ก็แล้วแต่หน้างานของแต่ละท่านเนาะเลือกใช้ตามสะดวกได้เลยอันนี้แค่มาทดสอบคร่าวๆนะครับก็เรียบร้อยแล้วครับสำหรับการเปลี่ยนใบมีดเดี๋ยวเราไปทดลองตัดหญ้ากันครับผมพร้อมแล้วจัดไปครับผม มานะ จากเท่าที่ทดสอบดูก็โอเคนะเดี๋ยวขออนุญาตปิดเครื่องก่อน นี่ครับผม ถึงแม้ว่าจะเป็นใบแค่สิบนิ้วนี่ครับ ตัวนี้เลยโกดากอนเหล็ก เอส เค ห้า นะครับ เป็นใบแค่สิบนิ้วก็ถือว่า ตัดได้ดีนะครับเนี่ย ดูดิ นี่ผมแหวกเป็นช่องมาให้ดูเลย <laughs> ว่าโอเคโอเคเนาะจากเท่าที่ทดสอบเบื้องต้นดูก็ถือว่าใช้ได้ครับแหลมเลยเดี๋ยวขออนุญาตปลดเครื่องออกมาให้ดูหน่อยนะผมนี่ โอเคนะ นี่ เออ โอเคครับโอเคโอเคโอเค ถือว่าใช้งานได้ดีครับนี่เหล็ก เอส เค ห้า ด้วยอ๋อ ใช้ได้จริงสมราคาเขาเลยงั้นผมขอตัวไปตัดหญ้าต่อก่อนเด้อ